อยู่ในพุ่มหญ้าพี่น้อง อืม เป็นโตน้อย
เคลียร์แรงบ่ได้เลยครับ เพราะว่ามันสิไปโดนดอกที่เราบ่เห็น
หลายดอกแล้วก็บ่รู้ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะพี่น้อง วันนี้กับพอกันช่วงเช้าเนาะค่ะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาเลาะสวนยางค่ะพี่น้องวันนี้มาความจอกค่ะ พอเห็ดปวกเป็นหมู่เลยค่ะพี่น้องค่ะจะได้เขาก็ไปเก็บน้ำกันเลยจ้า เปิดเบิ่งก่อนพี่น้องน่าจะ
โอ้ครับเริ่มบานแล้วครับ
เริ่มบานแล้วเนาะ
เริ่มบานแล้ว
มันก็จะเกิดแต่เมื่อวานทุกทุกเนี่ย
อืม ค่อยๆครับเห็ด
กำลังเป็นตอก็มีเด้อพี่น้อง กำลังขึ้นก็มีกำลังบานก็มี กำลังเถาก็มี มีหลายชุดเลย อืม นั่นนะ มาทีเหยียบเห็ดแล้วก็ประจักษ์แล้วจ้ะ ไปแกงแซ่บๆพี่น้องเห็ดออกไหมจะออกหวานเด้อค่ะพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงเลย
ขายาวขนาดเลยครับ ขา
เนาะ ปกติอะไปเก็บไปกรีดยางก็พ่อแต่เห็ดปวกไก่น้อยจ้ะ มันนี่ พ่อพอดีพี่น้องเมื่อวานนี่ก็บ่มีเลยจ้ะ เมื่อวานสาธิดาก็ไปกรีดยางบ่เห็นจ้ะ มาความจอกยางช่วงหกโมงกว่าค่ะพี่น้อง
อืม
โชคดีหลายพี่น้องมาเนี่ย เมื่อคืนนี่บ่ได้กรีดยางค่ะเพราะว่าฝนตก สาวธิดาก็ได้บ่มาเนาะเมื่อคืนนี่ตอนเช้าก็ได้มาความจอกยางค่ะ นี่พ่อเฮ็ดปวกพอดี เป็นจุ่มงามเลย
โอ้ครับ
เปิดพี่น้องนะ
จุ่มๆเลย เออขายาว
ฝนต้นไหล เห็ดเกิดใหม่เด้อจ้ะ อืม ครั้งแรกในรอบปีค่ะพี่น้องเห็ดปวก อืม
เกิดเรียงกันเลยครับ
เนาะ
สี่ดอก
จุ่มเลย
ครับ มีทางก่อคาครับนี่ ทางก่อคาเลยครับนี่
สวยๆเลยพี่น้อง
จุ่มๆ โอ้อีกแล้วครับ <laughs> วานเบิดแล้วอยู่ใน
โอ้ยหักจำพี่น้อง
อืมอันนี้อยู่ในคา
คิดว่าบ่คิดว่าบ่มีเด้พี่น้องก็เลยเคลียร์แฮง
ในกอคา ต้องเคลียร์ค่อยๆครับเห็ดนี่
อืม
สิมีหอยนะครับที่กิน
หอยกิน อืม คุณน่ะ ตะอ่อนน้ำกันบ่ค่ะพี่น้องมึงนะ งามคัก
อืมครับ อันนี้ไม้คูณเลยครับนี่
โอ้ พี่น้อง ตะอ่อนแห้ง งามคักพี่น้อง เก็บเลย งามคักพี่น้องมึงนะ
หมูบักใหญ่เลยครับนี่
โอ้ อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง ไปแกงกับหวานพี่น้องแซ่บ เฮ็ดได้หลายเมนูเลยจ้ะเห็ดปวก อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง หลายดอกแล้วก็บ่ฮู้ โอ้พี่น้อง อ่อนเนาะ ดูนะ อวบแห้ง
เขี่ยแรงบ่ได้เลยครับ เพราะว่ามันสิไปโดนดอกที่เราบ่เห็น
อืม โชคดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ อืมอันนี้หอยกินจ้ะ ตัวน้อยๆเนาะนี่นะพี่น้อง
ครับ
ถ้าบ่สังเกตบ่เห็นเด้อค่ะนี่ ตัวดำๆจังซี้
อือ อันนี้ก็หอยกินบ่ครับนี่
เอาได้อยู่
ที่
เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง
อืม เบิ่งดอกนี้ครับ ดอกใหญ่ๆเลย
จ้ะ
เป็นสาย ครับ ดอกใหญ่ๆครับ
แปลว่าเริ่มเกิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
นี่
มื้อนี้มื้อแรกเนาะ ถ้าขึ้นมาก็จะขึ้นมาหลายเลยพี่น้องต่อไป
ไว้ เพราะว่ามันอยู่นำหญ้าครับ
อุ้ยน้ำยาพี่น้อง
อืม
แต่ว่างามอยู่ได้เนาะเพิ่งเริ่มบานจ้ะ
อืม นี่ครับ เกิดจากน้ำหญ้า
อืม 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 นี่นะ พี่น้องมันน่ะ โอ้ งามคัก แฝดพี่แฝดน้อง โอ้ งามคัก
สองดอกครับ อวบๆเลย
อวบเหมือนคนเก็บพี่น้อง คนเก็บก็จะเป็นอ้วนไปละ เก็บกันพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆเลยครับดอก
อืม เป็นโตน้อย ไหนอืมบ่เห็นเลยจ้ะเนี่ย เป็นโตน้อยๆนะพี่น้อง
พี่นันเฮ็ดหมูกระทะแซ่บเลยครับเฮ็ดอันนี้
คล้ายๆเห็ดเข็มพี่น้องแต่ว่าหวานเนาะเห็ดอัน นี่นะพี่น้อง อยู่ในพุ่มหญ้าพี่น้อง อืม สวนแฮก สวนคักพี่น้องมาเลย
ครับมีแต่กอหญ้าเลยครับเนี่ย
อืมอยู่กอหญ้า บ่สังเกตก็บ่เห็นอีหลีแหละพี่น้อง
กอหญ้าเลยครับเนี่ย เห็นผมว่ามีหลายดอกอยู่นะครับ
อือ หัวหลุด ตอนนี้ก็ทันได้กินข้าวเช้าด้วยจ้ะพี่น้อง มาสวนยางก่อน หายจักหน่อยกับเมื่อกินข้าวก่อนนะ
โอ้นี่ครับดอกหนึ่งนี่ขาวๆนี่
อะไร
แม่นบ่
อืม แม่นอยู่แต่ว่าหัว
โอ้
หัวหลุดแล้วพี่น้อง
โอ้
อยู่ตรงพุ่มหญ้าเนาะบ่เห็น
ลืม ครับ
นี่ก็แม่น
โอ้หัวหลุดแล้วนี่นะเออ
อืมหัวหลุด ก็เฮ็ดเฮาก็ได้พ่อแกงแล้วค่ะพี่น้องสาวลินดาก็จะเมื่อกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะเข้ามาหาอีกค่ะ ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาด้วยจ้า ค่ะมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดเมื่อแกงแล้วค่ะพี่น้องส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ